เห็ดดำจ้าแม่แม่ เห็ดดินสีม่วงค่ะ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ขาสีขาวแล้วก็ตรงโคนโคนขา จะมีสีชมพูอ่อนๆค่ะ สายพันธุ์นี้ก็อร่อยห้าดาวจ้าป้าป้าแม่แม่ ถ้าเจอดอกตุมๆสวยๆแบบนี้เราก็เก็บสีม่วงเข้มสวยมากเลยค่ะ ขาจะไม่ตันเหมือนชมพูมุกที่เราชอบกินนะคะเนี่ยตระกูลเครมเหรอ ภาษาอังกฤษเรียกว่ารุสระ รุส รุสโซล่า ก็คือตระกูลเห็ดสี สำหรับคนที่ชอบกินเห็ดนะคะสัตว์พวกรุสโซล่าหรือแครมลาเนี่ยคืออร่อยเลยค่ะ แต่อันนี้คือสีม่วงสวยงามมาก นานๆเจอที จุดเห็ดใต้ต้นสนของเราค่ะ ต้องรอจนกว่าเขาจะโผล่มาเป็นดอกๆเลยทุกคน อยู่ใต้มอสสูงมาก มาเช็คสองรอบแล้ว มองไม่เห็นเห็ด วันนี้มาได้เก็บเลยค่ะ เรามาต่อกันที่คลิปที่สามบนป่าล้านวิวเลยนะคะทุกคน สวยมากค่ะแม่ กลุ่มแรกของวันนี้ค่ะเก็บโดนเห็ดอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นเห็ดตากบตาเขียด ไม่ใช่เห็ดพิษนะคะ เห็ดกินได้อยู่ เราก็ได้ไปหนึ่งตะกร้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บใส่ถัง เพราะว่ามันใส่จักรยานได้ค่ะทุกคนวันนี้เราปั่นจักรยานมาป่าเห็ดนะคะ ตอนนี้ก็เข้าไปลุ้นกัน อีกนิดนึง ว่าจะมาเก็บชิลๆแบบ ไม่เคร่งเครียดนะคะ <laughs> อยู่ในป่าสามชั่วโมงแล้วนะทุกคน แบบไปเรื่อยๆ เจอเห็ดอะไรก็เก็บ วัน เก็บเห็ดหนังแกะด้วยนะคะวันนี้ นี่เราอาจจะได้ขายก็ได้ค่ะทุกคน เห็ดหนังแกะโซทิแกะ เขารับซื้อแต่ดอกเล็กๆนะคะ ดอกใหญ่ๆไม่เอาแล้ว ใครได้ดูคลิปสองคือเราเก็บไปเยอะมากแล้วค่ะ เยอะแบบพอได้ขายแล้ว ทีนี้เราจะเอาแต่ดอกเล็กๆแล้วนะคะ นี่ อุ้ย โอเค นี่นะคะ เห็ดหนังแกะ ต้องไม่มีหนอน เก็บแล้วต้องตัดดูที่ขาเนี่ย เลือกยากมาก ป่าล้านวิวที่มาทีไรก็ไม่ผิดหวัง เป็นป่าประจำและป่าโปรดของเรานะคะ มาทีไรก็ได้เก็บ เรียกว่ามาเดือนละครั้งค่ะทุกคน นี่เป็นรอบสี่ของฤดูการเก็บเห็ดแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่ เอ่อ เห็ดเหลืองตรงทางน้ำไหลนะคะ เรียกว่า เราเก็บเข้าไปหมดแล้ว ก็จะเหลือให้เรานิดหน่อย เห็ดรอบสองค่ะ รอบสาม เอ้ย รอบต่อไปถ้าจะขึ้นมาก็คือมาเก็บเห็ดทรัสคันตาแรนหรือเห็ดดำนะคะ ก็จะน่าจะเป็นรอบสุดท้ายของปี มาห้าครั้งเลยค่ะทุกคน ป่าหากินของเรา ป่าประจำค่ะ อยู่ตรงกอไม้พอดี โคนไม้ <laughs> งัดเอาจากโคนไม้นะคะ เรียกว่าเป็นเศษ เศษเห็ด เหลือจากที่เราเก็บรอบแรก กับลุ้นว่าจะมีตรงไหนเกิดใหม่อีกครั้งหรือเปล่า เดี๋ยวมาตัดขานะคะ อืม ข้างหน้าออกเยอะค่ะทุกคน โผล่มาจากมอส รอบที่แล้วเรามองไม่เห็น เพราะอยู่ใต้มอส ไปค่ะทุกคน ไปลุ้นพร้อมกัน นี่ค่ะ เห็ดที่เขาโผล่มาจากมอสเนี่ย รูปร่างดอกเขาไม่ค่อยสวยนะคะ เหมือนเขาโอ้โห กว่าฉันจะโผล่ขึ้นมาได้ <laughs> ผ่านอะไรมาบ้างประมาณนั้นนะคะ ดอกไม่เหมือนดอกไม้เลย อุ้ย ตรงนี้สวยจัง อืม สวยมาก เห็ดไข่ค่ะทุกคน เห็ดไข่ฝรั่งหรือเห็ดตะไคร้ รสชาติเหมือนเห็ดตะไคร้บ้านเรา สวยมาก จุดเห็ดตรงมอส รอบที่แล้วน่าจะยังไม่เกิดค่ะทุกคน ว้าวแม่ โอ้ยสวยมาก จุดสวยๆรอเราค่ะ เป็นคอนโดเลยค่ะทุกคน ว้าว ชื่นใจชื่นใจ จุดเห็ดเราเอง รอบที่แล้วมาไม่เกิดค่ะ แสดงว่าเป็นเห็ดหน้าหนาวค่ะทุกคน เกิดช้า โอ้ย ฟินเลยแม่แอบดูขึ้นไปข้างบนอีกเพราะว่าปกติเขาจะยาวขึ้นไปข้างบนค่ะสวยมาก ชื่นใจเลยค่ะ อืม ดอกนี้สวย กลุ่มนี้ก็ครึ่งกิโลได้นะคะ อืม สวยมากแม่ เก็บให้ดูขาเห็ดกลุ่มนี้ค่ะ ขายาวสวยมาก ว้าว ทุกคน มาเก็บตั้งหลายครั้งไม่เคยเห็นเห็ดตรงนี้เลยค่ะ อันนี้เละไปแล้วค่ะ ลุ้นกันต่อจ้า โอเคจ้า กลุ่มที่ กลุ่มที่เท่าไหร่ กลุ่มที่สองของคลิปนี้หรือเปล่าคะ ยังไม่หมดนะ เก็บก่อนเนาะ อืม ช่วงนี้จะมีคน เริ่มซ้อมยิงปืนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เสียงเหมือนยิงปืนเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเข้าสู่เทศกาล ยิงสัตว์ป่า ช่วงตุลานะคะ เรียกว่าเหลืออีกหนึ่งเดือน ที่เราจะเก็บแบบสบายใจได้ค่ะ อุ้ยทุกคน เห็ดนางรมนะเนี่ย เรามาเจอเขาตอนสายแล้วค่ะ ว้าว เกิดตอนไหนก็ไม่รู้ แก่แล้ว อืม แห้งหมดแล้ว โอเค กลุ่มที่สองของเรา กลุ่มที่สามหน่อยเนาะ คลิปสามตรงไหนที่มันเป็นแบบ กลุ่มเล็กๆดอกเดียวสองดอกน่ะ วันก็ไม่ค่อยทำคลิปให้ชมแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ได้ครึ่งถังขาวแล้วค่ะแม่ ทำเป็นเล่นไป เก็บมาเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะไม่มีแบบเป็นกลุ่มๆให้นั่งได้คุยเม้าท์มอยกันแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ตั้งกล้องแล้วก็เก็บไปเลยนะคะ คลิปก็จะเริ่มสั้นลงแล้วนะ จนกว่าเห็ดเห็ดดำทรัสคันตาเรนจะออก ถึงจะมีคลิปยาวๆให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนคลิปนี้วันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขายที่โรงงานค่ะ คลิปพรุ่งนี้จะได้ชมบรรยากาศขายเห็ดนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายหรอกเพราะว่าคุณป้าเจ้าของร้านเป็นคนสวีเดนเขา เขาชอบมองตาเขียวอ่ะ เขาก็ไม่ได้ว่านะคะ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเวลาเราไปทีไรเราชอบทำคลิป <laughs> แต่เราก็จะเกรงใจมากเลยค่ะ จะถ่ายให้ดูเล็กๆน้อยๆ แล้วอัปเดตราคาเห็ดให้ฟังค่ะทุกคน ตอนนี้ไปลุ้นกันต่อ เจอเห็ดโคนก็เอ็ดอดเก็บไม่ได้จริงๆ ขาอวบๆสวยๆ ปีนี้ออกเยอะจริงๆ ไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกปีนะทุกคน บางทีก็ไม่ได้กินเลยแหละ ว้าย เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง ส่วนปีนี้ เห็ดโคนได้กินเต็มที่เลยค่ะ ดูดอกนี้ โอ้ ใหญ่ยักษ์มาก อืม ขาน่วมค่ะทุกคน ไม่เอาแล้วนะ นี่ค่ะ หนอนเต็มเลย แบบนี้รอดแน่ ว้าย คู่แฝดค่ะ ไม่ใช่เห็ดโคนนะ ดู เขาจะมีคล้ายๆใยๆ อยู่ด้านล่าง <laughs> เรายังดูไม่ออกเลยค่ะ แต่ว่าเวลาจับขึ้นมาจะรู้ โอ้ย มาเจอเห็ดมันปูโดยบังเอิญค่ะทุกคน กลุ่มใหญ่อยู่นะ อืม เห็ดปลวกค่ะ บานหมดแล้ว แบบกลุ่มที่เราไม่เคยเจอนะคะทุกคน เวลามาเจอ เราต้องเดินสำรวจค่ะ นี่ อยู่ตรงนี้อีกดูสิ แก่แล้วด้วย เก็บได้ไม่ทุกดอกนะคะ อืม ดีจัง ดีจัง เนี่ย เน่าไปแล้วค่ะ เนี่ย แก่หมดแล้วนะคะ เกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เกิดตั้งแต่รอบแรกที่เรามา แต่เราไม่เคยรู้จุดเห็ดตรงนี้ค่ะ เราก็เลยไม่เจอเขา จะจำได้ไหม เดี๋ยวนะคะ พยายามจำจุดเห็ดค่ะทุกคน ป่าที่เราไม่คุ้นเคยเราก็จะจำไม่ได้นะคะ ถ้าไม่เดินชนเนี่ยไม่เห็นเห็ดเลยค่ะทุกคน แล้วก็อยากได้เห็ดแตรดำอ่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวอัปเดตตะกร้า เอ้ย ถังถังให้แม่แม่ชมนะคะ เราจะเดินออกแล้วค่ะ ที่เหลือคือแล้วแต่โชคชะตาแล้วนะคะ แล้วแต่ตายายแล้วนะ เพราะไม่รู้เลยค่ะว่า ป่านี้มีเห็ดตรงไหนอีก ยังไม่ชินป่าค่ะ ฟากนี้เป็น ปีที่แล้วเราเดินครั้งแรก เราเดินแต่อีกฟากหนึ่ง ฟากนี้เพิ่งเคยเดิน เห็นเห็ดไหมคะ กล้องหายไปไหน บางทีตั้งขากล้องก็หมุนนะ หมุนนะ ใช่ไหม อืม เหมือนเสียงปืนจริงๆค่ะ อืม น่าจะเน่าแล้วเนี่ย โอ้ เสียดาย โอเคค่ะ ไปกันค่ะ นอกนั้นคือแก่แล้วนะคะ โอ้ย เดี๋ยวบอกว่าจะอัปเดตตะกร้าให้แม่แม่ชม ได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ครึ่งถัง หนักอยู่นะคะ ถังใหญ่กว่าตะกร้าสีน้ำเงินเราค่ะ ได้แบบ จุดละดอกสองดอกอยู่นะคะ ว้าว แม่แม่ อุ้ยน่าจะแก่แล้วค่ะ แต่เราเจอจุดหมานตรงทางออกจ้า อุ้ย มีแบบ ไหลเป็นทางด้วยนะคะ แต่ได้ไม่กี่ดอกนะคะทุกคน เขาอยู่ตรงทางน้ำไหล แล้วก็ โดนน้ำแบบเต็มๆเลยค่ะ ลุ้นกัน เผลอๆเต็มถังจ้าป้าๆแม่ๆจ๋าโอ้ย เก็บยากเนี่ย หาที่ตั้งกล้องยากนิดนึงไปค่ะ ไปลุ้นตรงต้นน้ำ คือมองขึ้นไปเห็นเหลืองๆค่ะ ไปลุ้นว่าเขาจะสวยหรือไม่สวย ว้าว ขนลุกเลย นี่จ้าแม่ๆ นี่ค่ะ ว้า ว้ายคือ แก่ไว้ด้วยนะ เราไม่เคยรู้จุดนี้ค่ะ แต่ปีหน้าไม่พลาดแน่ค่ะ คือเขาออกนานแล้วค่ะแม่ มันก็เลยมีดอกที่แก่มากๆ โดนน้ำเยอะๆ เก็บไม่ได้แล้ว เป็นเชื้อเห็ดนั่นแหละ อืม ชื่นใจอยู่ค่ะ เท่ากับเราได้จุดเห็ดเพิ่มป่านี้สองจุดเลยค่ะทุกคน ซึ่งปีหน้าเราจะไม่พลาดนะคะ ก็หาไปเรื่อยๆจากป่าเดิมของเราเนี่ยแหละ แล้วค่อยๆเดิน อ่ากระจายกว้างขึ้นค่ะ พอเราคุ้นชินแล้วเราก็จะกล้าเดินนะคะทุกคน เดี๋ยวปีหน้าจะชินกว่านี้อีกค่ะทุกคน ป่าล้านวิวของเรายังเดินไม่ทั่วเลยค่ะ เดินสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ละ ป่ากว้างใหญ่ไพศาลมากทุกคนจ๋า ได้ยินเสียงรถสองฟากซ้ายขวาตลอดทาง ดูค่ะ จะเต็มถังเหมือนกันนะ ไปต่อ อันนี้คือ ม้านตรงทางออกจริงๆค่ะแม่ เฮ้ย เราเดินมาถึงที่วางตะกร้าแล้วนะคะ ได้เห็ดมันปูอีกหนึ่งกลุ่ม กลางมอสสีขาวเลย ทุกคนต่อจากนี้เราก็จะปีนลงป่าภูเขาสูง ด้วยเห็ด สองถังสอง สองถัง ประมาณสิบกิโลค่ะ ทางลงไม่ยากแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าทางมันก็จะมีต้นไม้อะไรขึ้นเต็มสองข้างทางไปหมดนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยค่ะ ว้าว สวยจัง อยู่กลางมอสสีขาวเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปออกอากาศทุกเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ วิวด้านบนป่าล้านวิว ข้างหน้าคือทะเลสาบนะคะทุกคน สวยงามมาก
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทาง YouTube Facebook คลิปเก็บเห็ดจะออกอากาศเที่ยงตรงและสามทุ่มตามเวลาในประเทศไทย สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ